สอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม ของเดือนตุลาคม เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ผ่านเข้ามาแล้ว สิบสาม วัน วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะ ก็สถานที่ต่างๆก็จัดกิจกรรม ให้เด็กไปแสดงความรู้ความสามารถ นะแล้วก็ไปหาขนมกิน นะบางที่ก็ อย่างในค่ายทหารก็เปิดให้เด็กไปชมปืนชมอาวุธทหาร ตามห้างร้านต่างๆก็เปิดกิจกรรมเหล่านี้นะ แต่บางที่ก็จัดไปตั้งแต่วันศุกร์แล้ว อย่างไรก็ตามจะจัดก่อนจัดหลังก็เป็นการกำหนดเอา เด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า มีหน้าตาละไม้คล้ายพ่อแม่ เด็กก็คือเหล่ากอแห่งคนแห่งมนุษย์ เป็นผู้สืบสันดานสืบสันติวงศ์ ของคนของสกุลนั้นนะฮะ แต่อย่างไรก็ตาม ความเป็นเด็ก ทุกคนก็เคยผ่านมา อาตมาก็เคยเป็นเด็ก แต่ว่าเด็กนั้นก็หายจากอาตมาไปหมดแล้ว จะเอาเด็กมาใหม่ก็ไม่ได้ มีแต่เปลี่ยนไปในข้างหน้า นั้นเราเมื่อศึกษา เข้าใจตามความเป็นจริง ก็เลยไม่ต้องหลงยึดถือ ตามวาระตามสภาพของจิตตามสภาพของ การเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงเป็นวัย เป็นลำดับลำดับไป สิ่งใดก็ตามเมื่อมีแล้ว เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วแล้วก็เสื่อมไป ก็เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ คนแก่คนเฒ่า ก็อยู่ในสถานะที่มีต้องการเปลี่ยนแปลง เด็กก็เติบใหญ่ไปเด็กก็หายไป เด็กก็มีอยู่ในตัวเราและตัวเราก็เคยเป็นเด็กเด็กก็คือ ญาติสืบติพันธ์ของพ่อแม่ เราก็ไปศึกษาดูพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายของเรา ก็แก่เจ็บตาย แม้แต่ตัวเราก็จะต้องแก่เจ็บตายเหมือนกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเหมือนกัน ในสภาวะอย่างนี้ เราหาไม่ค่อยได้เราไม่ค่อยศึกษากันนอกจากผู้ที่ ได้ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะย้อนถึง ความความเป็นมาเป็นไปของชีวิต พุทธศาสนานี่สอนเรื่องชีวิตตั้งแต่เกิดไปจนถึงตายและตายแล้วจะต้องไปสู่ ภพใหม่คติใหม่อย่างเงี้ย มีที่ลำดับไว้นะ พุทธองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเรามีการมาการไป การเกิดการแก่การเจ็บการตายก็ต้องมี ที่ใดก็ตามถ้ามีที่มาที่ไปที่นั่นก็มีที่แก่ที่เจ็บที่ตาย แต่ที่ที่หนึ่งที่ไม่มีที่แก่ที่เจ็บที่ตายไม่มีมาไม่มีไปก็คือที่เรียกว่านิพพานนะ <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษา ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่หนึ่ง วันนี้เรามาศึกษาประเด็นที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ว่าที่สุดแห่งการท่องเที่ยวของพระองค์ พระพุทธเจ้าไปเที่ยวมาหมดแล้ว <coughs> ท่านเคยตรัสไว้ว่า ท่านเคยไปเกิดเป็นพรหม บนอภัสรพรหมอยู่คนเดียวนะไม่มีใครไปเกิดชั้นนี้ นะ ท่านเคยเกิดเป็นท้าวสกะอยู่สามสิบหกครั้งนะ เป็นพระราชาระดับพระเจ้าจักรพรรดินี่หลายหลายร้อยครั้ง นะ จะป่วยกล่าวไปใหญ่กับการเป็นพระราชาธรรมดานะ นอกจากนั้น <coughs> พระองค์ก็ยังทรงตรัสถึง เรื่องเหตุที่พระองค์ได้ มีอานุภาพมากมีฤทธิ์มากมีโภคทรัพย์มากอย่างนั้นเพราะอะไร พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเหตุที่พระองค์ไม่ตกต่ำเลยเกิดก็เกิดระดับ พระราชาระดับ เทวดาก็เป็นจอมเทพอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็บอกว่าพระองค์นั้นทรงมีทาน กับการบีบบังคับใจกับการสำรวมอินทรีย์ เหตุสามประการนี้ทำให้ชีวิตพระองค์ไม่เคยตกต่ำนะอันนี้เคยพูดให้โยมได้ฟังไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงพระองค์ทรงตรัสว่าที่สุดแห่งการท่องเที่ยวของพระองค์ พระองค์ตรัสว่า <coughs> เมื่อเรายังไม่พบแสงสว่างมัวเสาะหาในช่างปลูกเรือน ปลูกเรือนอยู่ได้ท่องเที่ยวในสังสารวัฏกล่าวคือ ความเกิดแล้วเกิดอีกเป็นอเนกชาติ ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติแน่ในช่างผู้ปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะสร้างเรือนให้เรา ต่อไปอีกไม่ได้โค้งเรือนของเจ้าเราก็หักยับเยินหมดแล้ว ยอดเรือนเราก็ขยี้เสียแล้ว จิตของเราถึงความเป็นธรรมชาติที่อารมณ์จะยุแย่ ยั่วเย้า ไม่ได้เสียแล้วมันถึงแล้วซึ่งความหมด นะหมดอยากทุกอย่าง นะ หมดอยากทุกอย่างก็คือหมดตัณหานั่นเองนะ จะมายุแย่ยังไงไม่ได้ละเพราะมันหมดแล้ว มันก็คงอุปมาเหมือนไม้ที่มันหมดยาง เหมือนต้นไม้ที่หมดยางก็เรียกว่าเป็นต้นไม้แห้ง หมดยางหมด ยางเหนียวหมด ทุกอย่างก็เป็นไม้แห้ง อันนี้ก็ <coughs> พระองค์ทรงตรัสอย่างนี้ เราก็มาศึกษาดูว่าพระองค์หาช่างปลูกเรือน ในช่างผู้ปลูกเรือนพระองค์ทรงตรัสว่า ในช่างที่แท้ก็คือตัวตัณหา ตัวตัณหานั่นแหละเป็นผู้พาให้ไปสู่ภพใหม่ ไปได้บ้านได้เรือนใหม่นะ พระองค์ทรงค้นพบตัวนี้แล้วก็ไม่ไม่เอาละเรือนลื้อหมดเลย ทั้งโครงเรือนทั้งยอดเรือนไม่เอาแล้ว หักทำลายหมดแล้วแล้วก็จิตของพระองค์ ถึงธรรมชาติที่ใครจะมายุแย่ให้รักให้ชังไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อันนี้ต่างหากที่เป็นเหตุที่พระองค์หยุดการท่องเที่ยว แต่ปัญหาที่เรายังท่องเที่ยว เพราะเรายังยังไม่รู้ยังสงสัยอยู่ เช่นคนบางคนก็ สงสัยว่าเอ๊ะ ชาติหน้ามีไหม ชาตินี้มีไหม ตายแล้วเราต้องไปเกิดอีกไหมหรือไม่เกิดอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย ความสงสัยเหล่านี้มีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าญาโยม แต่พระองค์ทรงตรัสว่าคุณจะสงสัยยังไงไม่สงสัยยังไง สภาวะของการดับก็มีการเกิด กายนี้แตกสลาย นะแล้ว วิญญาณเข้าสู่ร่างนี้ไม่ได้แล้ววิญญาณก็ไปเกาะฝังแล้วก็สร้างรูปร่างขึ้นมาใหม่ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ขณะที่ก่อนตาย จิตนั้นไปเกาะฝังเรื่องอะไร ก็จะไปเกิด ไปเกาะฝังไปเกิดในเรื่องนั้นๆอย่างเงี้ย ฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงสอนให้เรารักษาจิตนะ อย่าให้จิตไปมาออกจากกายนี้ให้จิตอยู่กับกายอยู่กับลม เมื่อเรารักษาจิตอยู่กับลมอยู่กับกายได้ดีแล้ว เราจะหยุดการท่องเที่ยวหยุดการเกิดอีกใช่ไหม แต่เราทั้งหลายไม่ได้หยุดการเกิดปล่อยให้จิตมันเกิด <coughs> ตื่นเช้ามา จิตก็เกิดแล้วเกิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องชอบไม่ชอบเรื่องเฉยๆก็มีหมดอะนะ ได้ยินเสียงไก่เสียงนกเสียงอากาศ เสียงลมเสียงฟ้าเสียงร้องเสียงคนร้องเพลงเสียงรถเสียงลา เกิด จิตไปเกาะในเรื่องอย่างนั้นชอบไม่ชอบก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ย <coughs> นี่คือการเกิด <laughs> เกิดที่ไรก็มีแต่โรคแต่ภัยนะ พระเจ้าว่าโอ้ยเราเห็นการเกิดจน จนเบื่อหน่ายแล้ว เราเคยไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นมนุษย์เป็นอะไรก็ตามเป็นแล้วก็ พบเก่าแก่เจ็บตายเหมือนเหมือนกัน เป็นเทวดาก็ตายอย่างเทวดาเป็นมนุษย์ก็ตายอย่างมนุษย์เป็นพรหมก็ตายอย่างพรหม ก็ไปจนถึงขนาดเป็นอะไรก็ตามมีทุกข์ เป็นพรหมก็ทุกข์อย่างพรหมเป็นเทวดาก็ทุกข์อย่างเทวดา เป็นพระราชาก็ทุกข์อย่างพระราชาเป็นมนุษย์ก็ทุกข์อย่างมนุษย์ เป็นพระก็ทุกข์อย่างพระเป็นทหารก็ทุกข์อย่างทหาร เป็นตำรวจข้าราชการอะไรก็มีทุกข์กันหมดแหละ อันนี้แหละพระองค์ทรงเห็นอย่างนี้แล้วก็ทรงเบื่อหน่าย พอแล้วที่จะเกิดพอแล้วที่จะ มีจะเป็นอะไรไปในเรื่องอื่นๆแล้วก็เลยเรียกว่าหยุด หยุดความปรารถนาหยุดที่จะ สร้างบ้านเรือนอีกต่อไป คือเห็นจนแจ่มแจ้งแล้วว่าไม่มีอะไรที่ เที่ยงแท้เมื่อเกิดมาแล้วต้องพบกับสภาวะแก่เจ็บตายอย่างนี้ แล้วจะไปปรารถนาเพื่ออะไรอีกอย่างเงี้ย <coughs> ว่าเป็นอย่างนี้แหละอันนี้แหละพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เรารู้จักเจ้าเสียแล้วตัวตัณหาตัณหาจะมาพาให้พระองค์ ไปสร้างภพอีกไม่ได้ต่อไป นะ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่า ตัวที่ทำให้หยุดโลกหยุดภพนั่นคืออะไร แล้วไปหาที่ไหน พระองค์ก็ทรงตรัสในเรื่องนี้ว่าสิ่งนั้นหาพบในกายนี้ ในกายเรานี่แหละ หาพบนะ แน่เธอ ที่สุดแห่งโลกใดอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ เราไม่กล่าวว่า ใครๆอาจรู้อาจเห็น อาจถึงที่ที่สุดแห่งโลกนั้น ด้วยการไป แน่เธอ ในร่างกายอันยาวประมาณวาหนึ่ง ที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจนี้เอง เราได้บัญญัติโลก เหตุเกิด เหตุเกิดโลก ความดับสนิทไม่เหลือของโลก และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งโลก ไว้ดังนี้นะ ดับที่กายนี้เองนะ โลกเรานี่แหละ เมื่อเรา ปล่อยวางได้ ปล่อยวางความยึดถือได้ หยุดความปรารถนาได้นะ มันก็จะเข้าสู่ <coughs> ความจริงเรียกสัมมตนิยามคือเห็นอย่างถูกต้อง เมื่อเห็นถูกต้องก็จะเข้าใจกายเรานี้ก็คือโลกนั่นเองนะ กายดับโลกก็ดับ เหมือนเราเข้าใจโรคภัยอะโรคภัยทั้งหลายที่มันเกิดกับกายเรานี้ มันก็อาศัยกายนั่นแหละเกิดถ้าไม่มีกายโลกก็ไม่มี แต่ที่มันมีโลกก็เพราะมีกายนี้นะ นั้นพระองค์ทรงตรัสว่ากายนี้เป็นรังแห่งโลกเป็นดังหัวฝีเป็นเหมือนลูกศร เป็นเหมือนดังยืมของเป็นเหมือนของที่ยืมเขามานะเป็นของเสียแทง เป็นของผุแตกสลาย เนี่ยกายเรานี้แหละ นั้นเราจะบอกว่า กายเราเกิดมาแล้วอย่ามีโรคอย่ามีภัยเป็นไปไม่ได้ คนที่ไม่มีโรคไม่มีภัยก็คือพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้นไม่เกิดอีกแล้วนะเข้าสู่ นิพพานแล้ว การที่ได้สู่นิพพานนั่นแหละชื่อว่าเป็นผู้มีลาภ มีโลกมีโชคและเป็นผู้ไม่มีโรค เพราะนิพพานไม่มีเกิดแก่ตาย ไม่มีสั้นไม่มียาวไม่มีเล็กไม่มีใหญ่ สู่นิพพานนั้นแต่ว่ากว้างใหญ่ท่านว่าอย่างนี้นะ นั้นก็อยู่ที่การปล่อยวางนั่นเอง เมื่อเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในเรื่องตัว ก็เอาไป อุปสรรคขัดขวาง <laughs> เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ <coughs> นี่ก็ต้องเจ็บ นี่ก็ต้องตายนะ อันนี้ชีวิตจริงนะทุกคน เกิดมาแล้ว <coughs> ต้องพบ ผู้ไม่เกิดเท่านั้นที่ไม่ต้องพบสิ่งเหล่านี้อย่างเงี้ย <coughs> โดนขัดขวางแล้ว ก็ขอโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ตื่นขึ้นมา วันนี้มีทั้งหมดห้าท่านด้วยกัน ก็ขอโมทนา มันคันคอแล้วก็ไอ ไอแล้วก็ขัดขวางในเรื่องของการ จะกล่าวธรรมของพระพุทธเจ้านะก็ขอโมทนาขอเจริญพร